สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 3 อำเภอในจังหวัดสมุทรสาครคลิปเดียวครบทุกอำเภอแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ 1. อำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอเมืองสมุทรสาครเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาคร เป็นอำเภอศูนย์กลางการบริหาร ศูนย์กลางคมนาคม ศูนย์กลางธุรกิจ และศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดสมุทรสาคร อำเภอเมืองสมุทรสาคร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 18 ตำบล 116 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 492.04 ตารางกิโลเมตร หรือ 189.98 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 304,251 คน 2. อำเภอกระทุ่มแบน อำเภอกระทุ่มแบนตั้งอยู่ริมคลองภาษีเจริญ ตามประวัติศาสตร์อำเภอกระทุ่มแบนได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองหัวเมืองรศ. 116 ตรงกับปีพ.ศ. 2440 อำเภอกระทุ่มแบนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 10 ตำบล 76 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 135.276 ตารางกิโลเมตร หรือ 52.230 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 182,112 คน 3. อำเภอบ้านแพ้ว อำเภอบ้านแพ้วตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบริมฝั่งคลองดำเนินสะดวกที่เชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลอง เป็นอำเภอที่มีศักยภาพและความอุดมสมบูรณ์ของผลผลิตทางการเกษตรทั้งพืช ผัก ผลไม้ กุ้ง ปลาสลิดที่หลากหลายอันเลื่องชื่อจนถือเป็นเอกลักษณ์ของดีของเด่นของอำเภอบ้านแพ้วที่รู้จักกันมาอย่างช้านาน อำเภอบ้านแพ้วแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 97 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 245.031 ตารางกิโลเมตร หรือ 94.607 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 100,426 คน